สวัสดีครับนี่อยู่ช่อง PremeKung Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Dude Theft Wars นะครับ แต่มันไม่ใช่เกมธรรมดาครับ ในเมื่อมันมี mod ตัวหนึ่งครับ ที่ผมได้ไปโหลดมา นั่นก็คือคุณยายแกนนี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ลองเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไง ไป ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกมแล้วนะครับ นี่ครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ มันก็มืดๆนะครับ เฮ้ย ยังนะครับ คุณยายยังไม่มานะครับ อ้าว ไม่เห็นมีคุณยายครับท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชม โอ้ย อันตรายมากครับเรารีบขึ้นรถหนีแล้วครับ โอ้ย ขนลุกเลยครับ คุณยายอย่าเพิ่งรีบนะคุณยาย คุณยายยังไม่มาใช่ไหม คุณผู้ชมครับคุณยายมาคุณผู้ชม คุณยายเอาไปกิน เออ คุณ คุณยายหายไปแล้ว โอ้ เออเออคุณยาย เออโอ้มันเกิดอะไรขึ้น เอ้ย อย่านะคุณยายคุณยายมาคุณผู้ชมชนแม่เลยคุณยาย คุณยาย มาครับคุณผู้ชม คุณยายมาแล้วคุณผู้ชม ไอ้ยายอย่าอย่าตามกู ยายอย่าตามกูกูจะไปหาเมียกูไม่ได้รักมึงไอ้แก ไปไกลๆสตีนกูว้า ยายไปนี่ยาย ยาย ไอ้เหี้ยยาย เฮ้ยเฮ้ย คุณผู้ชมครับยายอยู่ไหนครับ ยายยายเนาะ บี เอ เค ยิงหน้ามึงนะเว้ยไอ้เหี้ยยาย ยายมา ยาย ยาย นี่ไงยายอย่ามาห้ามนะมีปืนอาคมนะ เป็นอะไรฮะ หวังว่ายายยังไม่มานะ ยายเข้าหลัง อื้อ ยายใจเย็นสิยายอย่าเอาผม อย่านะยาย อย่านะ อย่านะ อีขนลุกชิบหายเลย ยายมึงอย่านะ อี ยายอย่าตามกู นี่ไง อี ยายวิ่งสู้ฟัด นี่ไงโดนระเบิดไปซะคุณยาย ถึงจะเป็นผีก็แพ้ระเบิดนะไอ้ยายกระจอก มาแล้วครับคุณผู้ชม ไอ้ยายอย่ามายุ่งกับกู กูไปทำอะไรให้มึง มึงตามจองล้างจองผลาญกูไม่เลิก กูบอกกูไม่รักมึงอย่ามายุ่งกับเมียกู ยาย นี่ไงล่ะยาย ยายกระจอกเกินไป อ่ะ อุ้ยน้อย ยาย เฮ้ย ยายหลังผม ยาย ยายอย่ามายุ่งกูโอ้ ยยายใหม่เร็ว ยายหมออย่ามายุ่งกูกูไม่รักมึง กูมีแฟนแล้ว กูจะไปหา อะไรดีอ่ะ อย่ามายุ่งกูนะยาย กูจะไปหาแฟนกู ก็จะไม่ยาย อ่ะ ยาย กี่ยายไม่น่าคนลุกตลอดเวลาเลยยาย อียาย อย่าตามกู ปล่อยปล่อยกูกูจะไปหาเมียกู กูจะไปหาอังคณาเมียกู อย่านะ อย่านะ เฮ้ยกูก็สังเกต อย่ามายุ่งกับกู โอ้ยนู่น อย่านะเมียกู อี โอ้ย ตอนนี้ยายน่าจะไปแล้วนะครับ เมียน อัดคลิป ยายอย่านะ นะครับ หมอยายจะไปหาผัวแล้วนะ โอเค เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย น้ำมัน ขาอยู่รอโย่ ยาย โทรข้าม ไปหาอังคณาไม่ทัน โอ้ย อย่านะยาย อย่านะ อย่านะ ช่วยด้วย อย่าให้ส้มฟัน อังคณา ยายเอ้ย นี่เป็นไงล่ะยาย ยายอย่าห้าวยาย ยาย ยายอย่าทำอะไรผม อย่าไปยุ่งกับผมผมจะเอารถสปอร์ต จะหนีไปอยู่ไกลๆไม่มีใครทำอะไรผมได้ เมืองนี้มันแปลกไป เมืองนี้มันเกิดอะไรขึ้น โอ้มีแต่หมอกดำเอ้ย ต้นไม้หรือพลาสติกครับเนี่ย เอ้ย อย่านะยาย ยายทำอะไรผมไม่ได้หรอกผมอยู่กับคุณตำรวจ อย่านะ คุณตำรวจช่วยด้วยเออว่าไง มียายใจร้ายไล่ตามผม เออแล้วไงต่อ มันจะไล่ฆ่าผมแต่ผมจะไปหาอังคณา มันมาแล้วคุณตำรวจ คุณตำรวจ เออคุณตำรวจไม่ช่วยเลย เออ ก็โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องPremeKung Channel นะครับ ถ้าใครอยากเล่นนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน คำบรรยายครับ ยายเยอะ คุณต้องช่วยกำลังใจ ดีใจด้วยได้นะครับบ๊ายบายครับ อย่า อย่านะยาย